ถึงรายการสนามข่าวบันเทิงนะคะ ตอนนี้อยู่กับแม่หญิงลีพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะคะ ในการนี้นะคะ ขอฝากไปถึงน้องอั้มพัชราภาชัยเชื้อนะคะ ถ้าติดตามแม่หญิงลีหรือว่าดูแม่หญิงลีอยู่ก็ขอให้น้องรู้ไว้นะคะ ว่าแม่หญิงลีอ่ะนะคะ เป็น FC แล้วก็เป็น เป็นคนที่ว่าเออมีหัวใจที่ว่าน้องอั้มพัชราภาชัยเชื้อเป็น number one ในหัวใจของแม่หญิงลี แล้วก็เป็นนักแสดงที่ว่ามีคุณภาพ number one ของแม่หญิงลีจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าแรงใจแรงเชียร์ของแม่หญิงลีนะคะ ที่ว่าเดินทางมาบางกอกครั้งนี้ ต้องการที่ว่าจะเจอแม่อั้มพัชราภาชัยเชื้อจริง ๆ ค่ะ ก็คือแม่หญิงลีชอบในการแสดงตัวเป็นพระนาง เพราะฉะนั้นถ้ามีละครเรื่องนะคะ เกี่ยวกับพระนางหรือว่าเกี่ยวกับวัฒนธรรมหรือว่าโบราณสถานสถานที่ต่างๆ ขอเล่นเป็นเจ้านางกันแล้วกันค่ะกับประกบประกบคู่กับน้องอั้มพัชราภาชัยเชื้อค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะฝากเพลงรักพี่ไข่นุ้ยให้กับน้องอั้มนะคะเป็นเป็นเพลงเมืองทิพย์ของเราค่ะ ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ยรักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่นะคะฝากถึงเยาวรุ่นเมืองทิพย์ของช่องเจ็ดนะคะในการนี้นะคะ แม่หญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะคะ ขอนะคะขอขอบคุณแล้วก็ขอขอบใจแรงใจแรงเชียร์ที่ทำให้แม่หญิงลีได้มีวันนี้นะคะสำหรับเยาวรุ่นชาวเมืองทิพย์ที่เป็นแรงผลักดันทำให้แม่หญิงลีได้ดันขึ้นมาอยู่สูง แล้วก็ทำให้ใฝ่ความฝันของแม่หญิงลีเป็นจริงค่ะ number one ค่ะ ขอบคุณค่ะ